จะหายใจทันไหมครับ
어, 어디 계시는 거죠?
อยู่ไหนอะครับ
어디 계시는 거예요? 앞에요? 바로 앞에? 하트? 하트가 어디 있어요?
คนนี้ฮะคนนี้ฮะคนนี้ครับ
옷. 아, 네네네. 오케이, 오케이. 알았어요, 알았어요. 얼굴 보여요, 네네.
เข้าใจแล้วครับ
옆 에, 옆,
เห็นครับเห็นครับ
옆 에 혹시 남편분이신가요?
ข้างๆคือมากับคุณสามีหรือเปล่าครับ
아, 아, 죄송해요, 죄송해요. 아, 죄송해요, 죄송해요. 아, 죄송합니다.
มากับใครมาคนเดียวไหมฮะ มาคนเดียวครับ
아, 네, 여기서도 얼굴 보이니까 소리 그만 지르시라고요. 목 상하니 까.
ผมเห็นนะครับ เห็นนะครับ คือเป็นห่วงครับ ไม่ต้องไม่ต้องกิน
ครับ ครับ โอเคกรี๊ดเหมือนกลืนนกหวีดเข้าไปเลยนะฮะสุดๆเต็มที่เลย เอาล่ะ สนุกขนาดนี้แล้วไปสนุกกันต่อดีกว่าครับ กับช่วงต่อไปครับ คุณ gongyoo ครับ และนี่คือช่วง Lotus Hidden Box